ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alvisoat My Tarot ดวงความรักที่ดีสามารถออกแบบกันได้
ดีครอบครัว Alvisoat My Tarot ทุกๆท่านและคนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook Alvisoat My Tarot and Lucky Candle นะจ๊ะ วันนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ดวงความรักประจำเดือนกรกฎาคม 2564 ให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ Happy Birthday ชาวราศีกรกฎทุกๆท่านเนี่ยนะคะ ขอให้มีความสุขในเดือนเกิดของทุกๆคนนะคะ พบอะไรก็พบเจอแต่สิ่งดีๆเนาะพบเจอคนดีๆ ความรักดีๆ การงานการเงินขอให้ปังตามที่คุณคาดหวังนะคะ โดยวันนี้การอ่านมันจะเป็นการอ่านแบบ general reading มันไม่สามารถเกิดขึ้นที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้ เพราะฉะนั้นเก็บเกี่ยวคำแนะนำดีๆไปปรับใช้เนาะอะไรที่ดีเอาไปอะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ตรงนี้ รับชมรับฟังให้เป็นการรายชีวิตนะจ๊ะ เป็นกำลังใจฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องเราด้วยนะ โดยการอ่านวันนี้จะมีทั้งหมด3 route 3 generation นะคะ คือ 3 คนคุยความคนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่ คนมีประเด็นนะคะ จะอยู่ในทั้งหมด3 route ทุกอย่างอยู่ที่ description ด้านล่างไปคลิกกันได้เลย โอ้ได้ทำไว้ให้เป็น time stamp ให้หมดแล้ว มาขอเริ่มที่คนโสดก่อนเนาะ คนโสดสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณในอดีตมันเป็นอย่างไรบ้าง สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในอดีตของคุณเป็นอย่างไรบ้าง The Hangman Four of Swords <coughs> Ace of Cups Six of Swords Milky Way Seven of Wands The Fool โอ้โห คนโสดเนี่ยเราต้องพูดก่อนเลยว่าคนโสดชาวราศีกรกฎค่อนข้างที่จะไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักเท่าไหร่ ด้วยความที่คุณ ผิดหวังกับความรักมาเยอะคุณเลยไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เลย ไพ่สี่ดาบเนี่ยมันเป็นไพ่พลังงานที่ตัวคุณค่อนข้างอยากจะแบบตอนนี้อยากจะพักใจอยากจะทำอะไรบางอย่างกับตัวเองตอนนี้อาจจะขาดไฟตัวเองนะรู้สึกว่าไม่ค่อยมี inspiration ใหม่ๆหรือไม่มีแรงบันดาลใจในการทำอะไรเลยอยากให้ปลุกไฟตัวเองแล้วก็โฟกัสในจุดของตัวเองซะส่วนใหญ่ก่อนเนาะเรื่องของความรักมีเข้ามาไหมในอดีตที่ผ่านมาเหมือนคุณก็มีเข้ามาแหละเป็น choice แบบไม่คุณเลือกแต่ คุณไม่ค่อยได้สนใจอ่ะคุณเป็น The Fool ที่อยู่กับตัวเองแล้วก็ทำนู่นทำนี่กับเรื่องของคุณมีนู่นมีนี่ทำเยอะแยะส่วนใหญ่จะแบบไปโฟกัสกับตัวเองซะส่วนใหญ่ไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มีการแอบชอบไหมมีการแอบชอบแหละแต่ก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะได้ตามที่คุณหวังคุณไม่ได้สนใจว่าถ้าชอบแล้ว คุณจะรู้สึกว่าเขาจะต้องสนใจคุณหรือเขาจะต้องเป็นของคุณคุณเหมือนพยายามแบบว่า ไม่ได้สนใจอะไรมากก็แค่แอบชอบอะแต่ไม่ได้คิดที่จะแบบว่าอยากจะมาครอบครองหรืออะไรตอนนี้เพราะว่าคุณมีนู่นมีนี่ทำเยอะแยะมากเลยคิงถือเหรียญคุณน่าจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานซะส่วนใหญ่นะการงานช่วงเวลานี้รู้สึกว่ามันเยอะมันโหลดจนแบบทำให้คุณไม่ได้มีเวลาได้โฟกัสในเรื่องของความรักแล้วก็การใช้ชีวิตส่วนตัวของคุณเท่าไหร่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี้ตัดทิ้งได้เลย ขอดูหน่อยสิว่าแล้วเดือนนี้มันจะมีอะไรที่ดีๆเข้ามาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณบ้างไหม Wheel of Fortune Six of Cups Three of Swords Two of Pentacles The Lover Page of Pentacles Seven of Pentacles สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้ ดูเหมือนว่ามันจะมีพลังงานคนรักใหม่ๆวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตคุณคุณอาจจะได้ไปเจอใครบางคนที่ถูกใจนะคะคนนี้พื้นฐานในเรื่องของการเงินและการงานค่อนข้างจะเป็นคนที่มีการงานและการเงินที่มั่นคงนะ แต่เขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเข้าถึงตัวเขาได้ยากเนื่องจากว่าเขาเคยมีปมปัญหาความรักไม่ต่างจากคุณ เขาอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณแล้วเป็นคนที่เขารู้สึกว่าคุณอะ เขาอะตรงสเปคคุณมากคือทุกอย่างคุณอยากจะเข้าหาเขาแต่มันจะมี เรื่องของการที่ พบปะพบเจอจากคนที่ว่าเพื่อนฝูงแนะนำให้รู้จักคนคนนี้แหละแต่ได้มีการพูดคุยกันแต่มันเป็นการเรียนรู้รู้จักทำความรู้จักกันก่อนแต่ยังไม่ได้มีขั้นถึงขนาดที่แบบว่า first love หรือว่ามีความรู้สึกดีๆในเรื่องของความรักให้กันเท่าไหร่มันเหมือนเป็นความรู้จักกันแบบว่าพี่น้องเพื่อนกันไปก่อนแล้วก็มีการพูดคุยกันมากขึ้นทำให้เกิดความผูกพันเกิดขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี้ได้ดูแล้วเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะไปอยู่ในการที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะเดทเนี่ยมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณ คุณจะต้องเคลียร์พลังงานเก่าๆในเรื่องของความรักของคุณออกไปก่อนการระแวงการที่ว่าไม่กล้าที่จะเข้าหาเขาลองตัดออกลองพูดคุยลองเปิดใจคุยกับเขาดูก่อนก็ได้นะคะ The Empress ขึ้นว่าคนคนนี้เป็นคนที่มั่นคงเป็นคนที่ดูแลเก่งแล้วเป็นคนที่เก็บรายละเอียดเก่งมากเลยเพราะฉะนั้น คุณอาจจะรู้สึกว่าชอบไทยคนคนนี้แต่การเข้าหาเขาอาจจะเป็นรูปแบบของเพื่อนหรือของพี่น้องกันไปก่อนแรกๆแต่ไปสักพักนึงมันจะมีความรักความสัมพันธ์ดีๆให้กันไงมันเลยกลายเป็นว่าเกิดข้อผูกมัดที่ดีระหว่างกันเกิดขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันเลยทำให้คุณสองคนเคมีเข้ากันได้ดีนะ โอ๊ตขอดูหน่อยสิว่าแล้วสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย มันจะบทสรุปมันจะเป็นยังไงนี่ไงมีโอกาสได้สานสัมพันธ์กัน อยู่ที่ตัวคุณว่าตัวคุณจะเข้าหาแล้วพยายามพูดคุยไงเหมือนว่าเจอคนที่คนถูกใจแหละแต่แบบการเข้าหากันเนี่ยมันเป็นอะไรที่หนักหน่วงนิดนึงเพราะว่ามันมีเวลาที่ไม่ค่อยตรงกันแต่มีโอกาสที่พูดคุยกันมากขึ้นนะคะคนคนนี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะธรรมะธรรมโมทำงานเกี่ยวกับด้านของเรื่องของ ข้าราชการงานธุรกิจหรืองานที่อะไรที่พัวพันเกี่ยวกับข้าราชการอยู่บ่อยครั้งธุรกิจที่ต้องพัวพันกับข้าราชการหรือต้องทำงานร่วมกับข้าราชการอะไรเนี่ยมีเข้ามาอยู่บ่อยครั้ง The Moon คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเซนซิทีฟอาจจะเป็นชาวราศีมีนก็ได้นะหรือคนที่ว่าอยู่ในราศี พฤษภก็เป็นไปได้พลังงานขึ้น2ราศีนี้ที่เด่นชัดคือพฤษภกับราศีมีนนะแต่ดูพลังงานแล้วเนี่ยรวมๆแล้วเข้ากันได้ดีอาจจะคนที่อายุค่อนข้างจะแบบห่างกับคุณไม่มากอะ 2-3 ปีอาจจะแก่กว่าหรือน้อยกว่าก็ได้แต่ว่ามุมมองเหมือนอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะแก่กว่านี่อาจจะเป็นทั้งความคิดแล้วก็เรื่องของอายุก็ได้นะเพราะว่า คนคนนี้ก็เป็นคนที่มุมมองไกลมากอะคือเขากับคุณเหมือนว่าพอคุยกันแล้วมันถูกคอมันมีอะไรบางอย่างที่เข้ากันได้เหมือนว่าคนสองคนเคยรู้จักกันมาก่อนนะเอานี้ไม่รู้จักกันเลยคือคำพูดคำจาหรือว่า mindset ต่างๆมันสามารถรวมกันเป็นจุดๆหนึ่งได้แล้วทำให้ความรักความสัมพันธ์มันไม่ตึงอะค่ะ ขอดูกันต่อสิว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรต่อ ขอดูไพ่ Romance Angel Oracle Card หน่อยสิ Oracle Card อยากจะให้คำแนะนำหน่อยคุณคะ Oracle Card อยากให้คำแนะนำอะไรกับคุณ Free yourself เอาบีวันพลังงานนี่ไง soulmate ขึ้น โคตรกรี๊ดเลยอ่ะ คือเขาบอกว่าพยายามเป็นตัวตนของตัวเองให้มากขึ้น ในเดือนนี้คุณจะได้พบปะใครบางคนที่รู้สึกถูกชะตาและถูกใจและเคมีมันเข้ากันได้ เขาอาจจะเป็นคู่ของคุณในอดีตชาติหรือคู่ของคุณที่เคยวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตคุณ มันเลยขึ้น soulmate ใช่คนคนนี้เขาอาจจะเป็นเนื้อคู่คุณหรือคนที่รู้สึกเคมีมันเข้ากัน แล้วมันสามารถไปต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันได้ ซึ่งเป็นพลังงานที่รู้สึกว่าใจฟูมากในของชาวราศีกรกฎ เพราะว่าเดือนที่ผ่านมามัน toxic เหลือเกิน เพราะว่าคนราศีกรกฎผิดหวังความรักบ่อยมาก แต่หลังจากนี้พลังงานดาวพฤหัสมันย้ายมาลงพอดีแล้วก็ดาว ไอ ตัวดาวอาทิตย์เนี่ยมันย้ายราศีพอดีปุ๊บมันก็จะทำให้พลังงานความรักดีมากขึ้น วันที่ 25เนี่ยพลังงานดาวจันทร์พลังงานตัวคุณนะสถิตอยู่ในราศีมังกร เสน่ห์คุณจะเพิ่มมากขึ้นในเรื่องของความรักหรือจะดึงดูดคนหลายๆคนเข้ามาในชีวิตคุณพอสมควร อ่ะอ้นขอดูหน่อยสิว่าไพ่พลังงานของตัว Earth Magic Card เนี่ยอยากให้คำแนะนำอะไรคุณบ้าง ขอดู Earth Magic หน่อยว่า Earth Magic เขาอยากให้คำแนะนำอะไรคุณบ้างค่ะ <coughs> Milky Way ค่ะ Forest ขึ้นเห็นไหมเขาบอกว่าให้คุณเปิดใจดู พลังงานใหม่ๆจะมีเข้ามา พลังงานที่ดีๆจะมีเข้ามา มันอยู่เหมือนว่า ตอนนี้คุณจะต้องเริ่มสร้าง เริ่มอะไรบางอย่างกับใครบางคนที่ เข้ามาหาคุณในช่วงเวลานี้ได้แล้ว เพราะว่าไพ่พลังงานคือชัดเจนว่าตอนนี้ตัวคุณได้เปิดรับ The Beginning ใหม่ๆ หรือคนใหม่ๆเข้ามาแล้ว คุณลองเปิดหัวใจของคุณลองคุยกับเขาดูบางที ทุกอย่างมันอาจจะมีผิดหวังบ้างเหมือนเดิม มันไม่มีอะไรได้เต็มร้อยหรอก แต่ถ้าคุณไม่เสี่ยงคุณก็จะไม่ได้สิ่งที่คุณต้องการ เพราะฉะนั้นยอมเสี่ยงไปเถอะ เพราะฉะนั้นกรกฎช่วงเวลานี้ออกจากรูของคุณแล้วก็มุ่งหน้าใช้ชีวิตในเรื่องของการที่อยากทำอะไรทำอยากชอบใครชอบพูดอะไรพูด นั่นแหละคือตัวคนตัวตนที่แท้จริงของคุณเพื่อจะกลายเป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นคนที่ friendly อยู่แล้ว ก็ไม่จำเป็นจะต้องกลัวความรักแล้วแหละ สู้กับมันหน่อย เข้าใจคนกรกฎเพราะว่านี่ก็เกิดในราศีกรกฎเหมือนกัน <laughs> อ้าวขอดูหน่อยซิว่า ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีอะไร ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีอะไรคะ ทอรัสค่ะคนราศีพฤษภเห็นไหมบอกพฤษภสจิตทอรัสราศีธนู เจมินี่คนราศีเมถุนลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีดังต่อไปนี้นะคะ พฤษภธนูและมิถุนไปเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ description นะบางทีเขาเกิดในราศีนี้แต่ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอาจจะอยู่ในราศีอื่นก็ได้เพราะฉะนั้นมันอาจจะสัมพันธ์กับราศีดังต่อไปนี้ที่พูดมาด้วยนะคะไปดูกันได้ ไปกันต่อสำหรับ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคนกรกฎ กรกฎจ๋าคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนสถานการณ์ความรักในอดีตของคุณเป็นอย่างไรบ้าง Page of Swords The Lover บางท่านคุยกับชาวต่างชาติหรือรักทางไกลนะเนี่ยมันขึ้นว่าเหมือนมีคุยกับชาวต่างชาติรักทางไกลแล้วความรักความสัมพันธ์มันดูเหมือนว่าช่วงเวลานี้ยังดูตึงๆกันอยู่นะคะกรกฎดูตึงมากเลยเหมือนมันมี The Tower ขึ้นมาเหมือนคุณอยากจะตัดเพ้อตัวเองแล้วแหละว่าไม่เอาต่อแล้วความรักครั้งเนี้ยมันรู้สึกเจ็บปวดมันรู้สึกเหนื่อยเหลือเกินเพราะว่า time zone ก็ไม่ตรงกันแล้วอีกอย่างคนที่คุณคุยก็มาหายหายเหมือนผีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งนะคะ Sunlight มันเป็นไพ่พลังงานที่ตัวคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่กับตัวเองนะไพ่พลังงานตัวเนี้ยอีกตัวหนึ่งก็คืออัศวินถือไม้เท้าเนี่ยไอ้ถือดาบเนี่ยมันเป็นการที่ตัดสินใจบู่วามเพราะฉะนั้นหนูต้องใจเย็นๆก่อนถ้าดูกันไปแล้วถ้าคุณตัดสินใจดีแล้วว่าเขาไม่โอเคสำหรับคุณคุณพร้อมจะไปอันนั้นคุณไปได้แต่ถ้าคุณไปแบบว่าจะไปจริงๆอ่ะจะไปแบบว่าแบบอารมณ์ร้อนอ่ะคือแบบไปแบบไม่ได้ไตร่ตรองอะไรดีๆอ่ะ ก็อย่าพึ่งบางทีมันอาจจะวืดก็ได้เพราะฉะนั้น The Tower มันแปลได้ว่าพังทลายหรือเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นมันมากับ Two of Wands มันเป็นการตัดสินใจมันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตคุณในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ขยายหน่อย จริงด้วยว่าตัวคุณอยากจะไปตัวคุณพอแล้วตัวคุณอยากจะจบความรักความสัมพันธ์หรือว่า สถานการณ์ความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วเพราะว่ามันดูตึงๆเพราะฉะนั้น ตัดสินใจดีๆก่อนถ้ารู้สึกว่าโอเคแล้วค่อยไปแต่ถ้ายังมีอะไรบางอย่างค้างคาในใจก็พยายามพูดคุยกับคู่หรือพยายามพูดคุยกับคนที่คุณคุยอยู่แล้วมันจะได้หาข้อสรุปที่ชัดเจนบางทีอาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ได้คุณอาจจะคิดไปเองก็ได้นะคะ ขอดูไพ่พลังงานของตัว ในเดือนนี้หน่อยสิว่าเดือนกรกฎาเนี่ยความรักความสัมพันธ์ของคนกรกฎเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างเดือนเกิดของคุณเนี่ย ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเขาบอกว่าต้องอดทนและใจเย็น บางอย่างมันจะต้องมีอาการค่อยๆเป็นค่อยๆไปบางอย่างจะต้องค่อยๆพิถีพิถันคุณเป็นคนที่รักใครรักจริงนะกรกฎเนี่ยแล้ว The World ขึ้นมาบอกว่าคุณอาจจะดีลกับชาวต่างชาติหรือว่าคนที่มาจากรักทางไกลก็ได้นะคะชาวพฤษภชาวสิงห์ชาวกันและก็ชาวกุมนะคะที่ว่าคุณดิวอยู่ด้วยเนี่ยอาจจะเป็นคนพวกนี้ก็ได้เนี่ย Chariot เหมือนกันรักทางไกลชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นหรือพวกที่ทำงานเกี่ยวกับราชการทหารตำรวจหรือจะเป็นพวกที่ทำงานที่เสี่ยงตายบ่อยๆทนายความก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ที่เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายก็ได้หรือพวกที่ทำงานเกี่ยวกับด้านของ การค้าระหว่างประเทศอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศนี่ก็ได้เหมือนกันค้าน้ำมันค้าอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยเพราะว่าไพ่ The Chariot มันเป็นไพ่ของการที่เขาเรียกว่าทำตามกฎหมายหรือว่าทำตามพวกรักทางไกลที่มันอยู่ต่างชาติก็ได้เนี่ยชัดเจนว่ามันยังไปต่อได้นะแต่ว่าคุณจะต้องใจเย็นๆนิดนึงบางทีตอนนี้เขาอาจจะมีภาระนู่นภาระนี่แบบว่าทำนะคะแต่ดูๆแล้วเขาจะให้คำตอบคุณได้ชัดเจนจริงๆว่าเขากับคุณจะเลื่อน first class เป็นอีกขั้นหนึ่งเริ่ม first class กันไปแล้วก็คือจากคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอาจจะเริ่มเป็นแฟนกันหรือเริ่มศึกษาดูใจกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า King of Wands ไอ้ King of Swords เนี่ยมันเป็นไพ่พลังงานที่ชัดเจนว่าเขาอยากจะรู้จักคุณเขาอยากจะทำความรู้จักคุณมากกว่านี้ก่อนหน้านี้เขาทำปะละเลยคุณไปเขาอยากจะแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตให้มันกลับมาดีมากขึ้น ไพ่พลังงานชัดเจนว่าช่วงเวลาเนี้ยคนราศีกรกฎอาจจะคิดมากไปเองหรือว่ากระวนกระวายใจเพราะว่าตอนนี้ดาวจันทร์มันค่อนข้างจะอารมณ์มันทำให้คุณแปรปรวนยิ่ง super full moon วันที่25ที่ผ่านมา25มิถุนายนเนี่ยของชาวราศี กรกฎเนี่ยที่ดาวจันทร์มันสถิตอยู่ในราศีมังกรเนี่ยมันทำให้ตัวคุณอาจจะแบบว่า รุมเร้าใจอยู่บ่อยครั้งแหละอารมณ์ร้อนอยู่บ่อยครั้งแหละมันเลยทำให้คุณคิดมากกังวลใจบางทีก็ตัดเรื่องที่มันไม่จำเป็นต้องคิดออกไปบ้างก็ได้นะจะได้แบบว่า relax พยายาม relax บ้างเนาะ ขอดูไพ่พลังงานของตัว เอาคำบทสรุปหน่อยเอาบทสรุปมันจะเป็นไงเห็นไหมเขาบอกว่าคุณต้องเป็นคนที่ใจเย็นมากกว่านี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะมันอยู่ในเรื่องแบบของการที่ต้องใจเย็นๆมันสามารถไปต่อได้ความรักนี้มันไม่ได้แบบว่า โดนปิดกั้นไปเลยแต่ว่ามันอาจจะทำงานหนักนิดนึง High Priestess มันเป็นการที่ว่าตัวเขาหรือตัวคุณไม่ค่อยมีเวลาให้กันคิงถือถ้วยหรือว่าคิงถือถ้วยแล้วมากับเด็กถือถ้วยเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าบางทีช่วงเวลาเนี้ยความใส่ใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันน้อยลง ทำให้คุณคิดมากว่ากลัวเขามีคนอื่นหรือว่าเขามีคนคุยคนอื่นอยู่หรือเปล่าตอบได้ให้ตรงๆเลยว่า มีเข้ามาคุยแต่เขาไม่ได้สนใจใครนอกจากคุณ ตอนนี้เขาโฟกัสในเรื่องของงานเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะบ้างานพอสมควรอีกคนคนนี้เป็นคนที่บ้างานพอสมควรเลยแหละในเรื่องของการทำงานเนี่ยให้เป็นที่หนึ่งเลย the best เลยอะ เรื่องของความรักอาจจะเป็นที่รองลงมาแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าพลังงานเขาโหลดเขาเลยแบบไม่ค่อยได้สนใจเรามากเท่าที่ควรนะคะ ขอดูไพ่พลังงานของตัว Romance Angel Oracle Card หน่อยว่า Oracle Card อยากให้คำแนะนำอะไรคุณบ้าง Romance Angel Oracle Card คะอยากให้คำแนะนำอะไรกับไพ่คนกองนี้มั้งคะ ชินเดนเขาบอกพยายาม relax ทำตัวเล็กๆน้อยๆทำให้มัน relax กันความรักความสัมพันธ์จะได้ไม่ตึงแล้ว romantic feeling จะเกิดขึ้นความรักความสัมพันธ์จะเริ่ม in love มากขึ้นนะคะ Two ใช่แล้วแหละคนคนนี้อาจจะเป็นคู่ของคุณหรือว่าคนที่ใช่สำหรับคุณแล้วแหละอยู่ที่ตัวคุณออกแบบกันอีกทีนึงกุมมือกันมากขนาดไหนถึงจะผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้บางทีอาจจะต้องมีการอดทนมากขึ้นนิดนึง หรือไม่ก็ถ้ามันอดทนแล้วมันทำให้เรารู้สึกเจ็บก็ปล่อยวางเรื่องที่มันไม่จำไปคิดมันมั่งก็ได้เพราะว่ามันไม่อาจจะไม่เกิดขึ้นอย่างสิ่งที่คุณคิดก็คุณก็คุยปกตินั่นแหละไปแล้วก็ดูสถานการณ์เอาแต่ดูแล้วว่าในเดือนเนี้ยเขาจะมีการเข้ามา engage กับคุณมากขึ้นนะเขามาแบบว่าทำปฏิสัมพันธ์กับคุณมากขึ้น take action คุณมากขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะโอ้ยมองดูแล้วว่ามันค่อนข้างจะชัดเจนว่ามันมีความเป็นไปได้ที่ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันไปต่อได้ขอให้คุณใจเย็นๆและ relax กับสิ่งที่ มันไม่สมควรจะคิดหรือว่าคิดมากเกินไปออกไปบ้าง และ Earth Magic Card ล่ะอยากให้คำแนะนำอะไรกับคุณ เห็นไหมเขาบอกว่ากูมิ่งนะคะเขาบอกว่าคุณจะต้องศึกษาดูใจกันไปก่อนศึกษาเรียนรู้พฤติกรรมกันต่อไปก่อนนะคะปรับโฟกัสนิดนึงในเรื่องของความรักมันต้องมีการปรับโฟกัส Island ก็ขึ้นมาอีกบอกว่าบางอย่างมันอาจจะเป็นการเริ่มสร้างเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งเริ่มรู้จักตัวตนที่แท้จริงกันจริงๆมันจะมีการ ปรับความเข้าใจเรียนรู้ซึ่งกันและกันจริงๆจังๆสักทีตอนนี้จากนี้มันมีการเลือก first class ขึ้นในเรื่องของความรักอยู่แล้วอะมันอยู่ที่ตัวคุณว่าตัวคุณจะปรับโฟกัสยังไงให้มันสามารถจูนกันติดหาตรงกลางระหว่างกันให้เจอแล้วความรักมันจะดีเอง ขอดูต่อในเรื่องของ ตัว ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ค่ะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ราศีเกิดเขาอยู่ในราศีอะไรสามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ description ด้านล่างมีเว็บสำหรับเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ให้อยู่แล้วไปเช็คกันได้อาจจะเป็นคนธาตุน้ำเหมือนคุณนะคะกรกฎพิจิกมีน ลิฟบ้าชาวราศีตุล เลโอค่ะคนราศีสิงห์คนที่มีประเด็นคุณอาจจะอยู่ในชาวธาตุน้ำนะคะกรกฎพิจิกมีนชาวราศีมิถุนไม่ใช่ชาวราศีตุลและชาวราศีสิงห์นะคะลัคนาดาวจันทร์ศุกร์เขาอยู่ในราศีดังต่อไปนี้นะคะไปดูกันได้นะ ไปกันต่อสำหรับคนมีคู่ชาวราศีกรกฎ คนมีคู่ชาวราศีกรกฎสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณในอดีตมันเป็นอย่างไรบ้าง สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในอดีตของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ Nine of Wands Seven of Pentacles The Emperor The Empress Ace of Cups The Lover Page of Pentacles Seven of Wands สถานการณ์ความรักในอดีตเนี่ยเราต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะแบบโอเคนะมันไม่ได้แย่นะความรักในอดีตของคุณในช่วงเวลาเนี้ย มันดูดีเลยแหละในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ในอดีตของคุณอ่ะบางท่านอาจจะมีการพูดคุยหรือว่า ไกล่เกลี่ยในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นในอดีตของคุณเรียบร้อยแล้วซึ่งมองดูแล้วความรักความสัมพันธ์เนี่ยออกมาในทางที่ดีนะมันดูเหมือนว่ามีการปรับความเข้าใจกันมากขึ้นคนสองคนได้เรียนรู้ซึ่งกันอีกครั้งหนึ่งได้แบบว่าทำความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งความรักความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ซึ่งแบบว่ามีปัญหากันไปเนี่ยมันเริ่มกลับมา reset กันอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ โอ๊ตมองดูแล้วว่าความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณดูดีพอสมควร ไม่ได้มีเรื่องอะไรที่ก้าวก่ายที่แย่ขึ้นไหนมาดูหน่อยซิว่าในเดือนนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันจะเป็นยังไงต่ออ่ะขอดูในเดือนนี้หน่อยซิว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์มันจะไปทางไหนต่อจ๊ะ King of Pentacles Judgment Page of Wands Ace of Wands The Hermit Death The Fool Six of Swords สถานการณ์ความรักของคุณในเดือนนี้ อะไรบางอย่างที่มันจบลงไปแล้ว มันก็ได้จบลงไป บางท่าน มีการเคลียร์กับคู่กรณีของคุณแล้ว หรือแฟนของคุณในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้น มันก็จะเคลียร์ลงไปแล้วมันก็จะจบได้ดี หรือบางท่านที่มีการขอแยกตัวออก จบความรักความสัมพันธ์ออก ทุกอย่างก็จะเริ่ม reset ใหม่อีกครั้งหนึ่งมันเป็นพลังงานที่อ่านจากไพ่มาเนี่ย มันจะเป็นการที่ตีได้2กรณี คือกรณีสำหรับคนที่จบกันสวยกลับมา happy ending ก็จะไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้น หรือคนที่จบกันแบบว่าสวยงาม คุยกันสวยงาม แต่ขอแยกย้ายกันก็จะเริ่มต้นใหม่ของตัวเอง The Fool มีการเริ่มวางแผนใหม่ในชีวิตในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ใหม่อีกครั้งสำหรับคนที่จบแบบสวยๆเลยนะ ก็เป็นใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองทำนู่นทำนี่ปกติ ส่วนเรื่องของความรักที่แบบมีการกรณีกันเกิดขึ้นอยู่ตอนเนี้ย <coughs> ดูแล้วมันจะมีการปรับความเข้าใจกันเกิดขึ้นเดทมันจะมีการอะไรบางอย่างที่ เปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สิ้นสุดลง สิ่งที่มันมีปัญหากันหลังจากนี้มันได้สิ้นสุดลงไปหมดแล้ว หลังจากนี้จะเป็นการเดินหน้าออกมา พบปะพบเจอกับสิ่งใหม่ๆ โอจะไม่เคลียร์ <coughs> โอจะไม่พูดถึงในกรณีที่จบกันแล้วสวยแล้วทุกคนกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ โอจะขอเคลียร์ในเรื่องของคนที่จบกันสวย แล้วก็แยกทางกันดีกว่า ขอเล่นใน way นี้ดีกว่า เพราะว่าไพ่มันเด่นชัดใน way นี้มากกว่า คือมันเหมือนกับการที่ว่าจบกันไปหมดแล้วอ่ะจบกันแบบจบกันได้ดี เดินออกมากันได้ดี ทุกอย่างมาสิ้นสุดลงไปแล้ว คุณเดินหน้าต่อไปพบเจอสิ่งที่มันดีกว่านี้ ความรักความสัมพันธ์ในอดีตปล่อยมันไปทุกอย่างมันจบมันก็คือจบ คุณต้องเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง Ten of Pentacles คุณจะได้พบเจอคนที่ใช่ แล้วก็คนที่ดีเข้ามาหาคุณในช่วงเวลาต่อไป ส่วนคนที่มีประเด็นที่ว่าจบกันแล้วก็กลับมาเป็นปกติแล้วไม่ได้มีอะไรกันความรักความสัมพันธ์ก็จะมีการเข้าใจกันมากขึ้นในเดือนนี้ พยายามปรับความเข้าใจกันแล้วก็ลดของเรื่องของอะไรที่มันเคยผิดพลาดกันให้มันสิ้นสุดไปดีกว่า เริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์มันดีมากขึ้น มันมีพลังงานเนี่ยเขาบอกว่าให้ลืมเรื่องเก่าๆกลับไปไม่ต้องมาคิดถึงแล้วมันจบมันคือมันจบ เริ่มต้นกับสิ่งที่มีใหม่แล้วก็ทำปัจจุบันกับคนสองคนให้เหมือนเดิมก็พอแล้วในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ อ่ะโอ๊ตขอดูหน่อยสิว่าเอาคำบทสรุปมันจะเป็นยังไงต่อว่าไพ่ของคนกองเนี่ยมันจะเป็นยังไง เพราะว่าเราอ่านมารู้สึกมันมีสอง route ที่เกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าก็จะพยายามที่จะเคลียร์ให้ทีละ route นะMilky Way ขึ้น Moonlight Justice Four of Swords The Emperor Seven of Swords พลังงานขึ้นว่าช่วงนี้ตัวคุณนะคะ ต้องบอกก่อนว่าบทสรุปครั้งนี้การตัดสินใจของคุณที่คุณได้ตัดสินใจเลือกทางเดินของคุณนั้น เป็นสิ่งที่คุณได้เลือกแล้วก็ต้องยอมรับกับสิ่งที่คุณเลือก บางท่านที่ขอจบมาอาจจะเริ่มได้อาจจะทำใจไม่ค่อยได้แล้วค่ะ แต่แบบว่ามันจะเริ่มมีการทำใจได้มากขึ้น แล้วก็เดินหน้าต่อไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่หรือการใช้ชีวิตต่อไปของคุณ ส่วนคนที่กลับมาพูดคุยกันดี มาให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่งความรักความสัมพันธ์ก็จะเริ่มค่อยๆโอเคมากขึ้นค่อยๆดีมากขึ้น Milky Way มันจะมีการติดต่อสื่อสารกันมากขึ้น Moonlight มันเป็นการที่ว่าคนสองคนเริ่มกลับมาพูดคุยกันอีกครั้ง Justice หาตรงกลางระหว่างกันให้เจอแล้วก็ Four of Swords กับไพ่ The Emperor เนี่ยคือปรับความเข้าใจกันทุกอย่างก็เริ่มกลับมาโอเค แต่ว่ามันมีไพ่เจ้าปัญหาคือไพ่ Seven of Swords คือคุณมักจะแบบยังระแวงเขาอยู่เล็กๆน้อยๆบางท่านที่ว่ามีประเด็นกันเรื่องของมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องรอบที่แล้วอย่างเงี้ยแล้วมาเจอเนี่ยเขาเหมือนเขาจะปรับความเข้าใจกับคุณแล้ว แล้วก็เริ่มเคลียร์คนนู้นคนนี้ออกไป แต่ว่าคุณก็ยังระแวงเขาอยู่มันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะก็ค่อยๆดูกันไป แต่ว่าดูๆแล้วความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ได้แย่หรอกก็มีการปรับความเข้าใจเกิดขึ้นแหละแล้วก็ไปในทางที่ดีขึ้น King of Wands ทุกอย่างมันลุล่วงในแบบของมัน แค่ตอนนี้ความรักความสัมพันธ์มันเป็นสี่ถ้วยแล้วก็ Queen of Pentacle คือมันยังมีเรื่องของการระแวงกันอยู่ มันก็เลยยังไม่แบบว่าชัดเจนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ อ่ะโอ๊ตขอดูหน่อยซิว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันจะโดดไปยังไงต่อได้บ้าง ขอดูไพ่พลังงานของตัว Romance Angel Oracle Card หน่อย Romance Angel Oracle Card อยากให้คำแนะนำอะไรกับคุณ Calling your soulmate เขาบอกว่าแรงอธิษฐานจะเลือกคู่ของคุณ หรือคุณอธิษฐานอะไรไว้ คุณจะได้พบเจอคนที่ใช่ แล้วก็พลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือคุณในเรื่องของความรักความสัมพันธ์พลัง relationship ทุกอย่างมันจะเริ่มกลับมาดีขึ้น ในเรื่องของความรักมันจะเอาคนที่ดีๆเข้ามา เขาบอกว่า give relationship a chance นะคะเขาบอกว่าพลังงานเนี่ยมันจะมีการเข้าใจกันมากขึ้นในเรื่องของความรัก คุณจะได้พบเจอคนที่ใช่ หรือคนที่ว่าคนที่คนเดินออกไปแล้วอ่ะเขาจะแบบว่าเข้าใจคุณ แล้วก็คุณจะได้พบเจอคนใหม่ หรือคนที่ว่าตอนนี้คุณปรับความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้วแหละ แล้วก็ยังรักกันดีเหมือนเดิม ก็จะมีการเข้าใจกันมากขึ้น ทุกอย่างมันจะค่อย ๆ แบบว่าปะติดปะต่อเรื่องราว แล้วกลายเป็นเรื่องราวที่ดีได้ มันอยู่ที่ตัวคุณว่าตัวคุณตอนนี้เคลียร์พลังงานลบๆออกจากร่างกายแล้วหรือยังคือดูๆแล้วพลังงานในทิศทางนี้ดีหมดเลย ทุกอย่างไม่ว่าคุณจะตัดสินใจเดินออกจากชีวิตเขา หรือคุณจะตัดสินใจจะอยู่กับเขาต่อ ทุกอย่างมันก็จะเริ่มดีในแบบของมัน ขอให้คุณเรียกว่าปรับโฟกัสแล้วก็ปรับมุมมองของมันให้ดีก็พอ มันจะต้องมีการเรียนรู้ มันจะต้องมีการปรับความเข้าใจ แล้วมันก็จะต้องมีการปรับโฟกัส ว่าตรงจุดไหนที่คุณรับได้ และจุดไหนที่คุณรู้สึกว่ามันไม่โอเค คุณก็ปล่อย หรือว่าคุณก็หาข้อวิธีการแก้ไขมันก็ได้นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ขอดูไพ่ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาหน่อย ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ดาวอาทิตย์เนี่ยเขาอยู่ในราศีอะไร ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ดาวอาทิตย์เขาอยู่ในราศีอะไรคะ Scorpio ราศีพิจิก ธาตุ Earth ค่ะ คนธาตุดินค่ะพฤษภกันย์มังกร ชาวราศีธนูและชาวราศีกุม ที่มีประเด็นกับคุณนะ Scorpion พิจิกพฤษภกันย์มังกรและราศี กุมนะคะ ที่มีประเด็นกับคุณนะคะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีดังต่อไปนี่แหละ โอเค วันนี้ขอบคุณทุกๆท่าน ชาวราศีกรกฎชาวราศีคนส่องทุกๆท่านที่มารับชมคลิปพยากรณ์ในวันนี้ ผิดพลาดประการใดพูดไม่ติดพูดติดขัดตรงไหนก็ขอโทษและขออภัยนะที่นี้ด้วย แล้วก็สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday ชาวราศีกรกฎทุกๆท่านนะคะ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ มีความสุขในเดือนเกิดของคุณ คาดหวังอะไรก็ขอได้อย่างหวังนะคะ แล้วก็เป็นเดือนเกิดที่มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณเลยกันแล้วกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า